พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สัปดาห์ที่ สี่ เทศกาลปัสกา บทอ่าน จากหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่ สิบสาม ข้อ สี่สิบสี่ถึงห้าสิบสอง วันสัปบาโตต่อมา ชาวเมืองเกือบทั้งหมดมาชุมนุมฟังพระวาจาของพระเจ้า เมื่อชาวยิวเห็นประชาชนมากมายเช่นนี้ก็เกิดความอิจฉาอย่างมาก จึงคัดค้านคำพูดของเปาโลและด่าว่าเขา เปาโลและบารนาบัสตอบเขาอย่างกล้าหาญว่า จำเป็นที่เราจะต้องประกาศพระวาจาของพระเจ้าให้ท่านฟังก่อนผู้อื่น แต่เมื่อท่านปฏิเสธไม่ยอมรับและไม่คิดว่าตนเหมาะสมจะรับชีวิตนิรันดร เราจึงหันไปหาคนต่างศาสนา พระองค์พระผู้เป็นเจ้ามีพระบัญชาแก่เราดังนี้ว่า เราแต่งตั้งท่านให้เป็นแสงสว่างส่องนานาชาติ เพื่อท่านจะได้นำความรอดพ้นไปจนสุดปลายแผ่นดิน เมื่อคนต่างศาสนาได้ยินดังนี้ก็มีความยินดี และสรรเสริญพระวาจาของพระเจ้า และทุกคนที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้สำหรับชีวิตนิรันดรก็มีความเชื่อ พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าแผ่ไปทั่วแคว้นนั้น แต่ชาวยิวยุยงบรรดาสตรีชั้นสูงที่เลื่อมใสในศาสนายิวและบรรดาผู้นำของเมือง ให้เบียดเบียนเปาโลและบารนาบัส และขับไล่ทั้งสองคนออกไปจากดินแดนของตน เขาทั้งสองคนจึงสะบัดฝุ่นจากเท้าเป็นเครื่องหมายตัดความสัมพันธ์ แล้วเดินทางต่อไปยังเมืองอิโคนิยุม บรรดาศิษย์ต่างมีความชื่นชม และได้รับพระจิตเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ เจ็ดถึงสิบสี่ เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ถ้าท่านทั้งหลายรู้จักเรา ท่านก็รู้จักพระบิดาของเราด้วย บัดนี้ท่านรู้จักพระบิดาและเห็นพระองค์แล้ว ฟิลิปทูลว่า พระเจ้าข้าโปรดทำให้พวกเราได้เห็นพระบิดาเถิดเท่านี้ก็พอแล้ว พระเยซูเจ้าตรัสว่า ฟิลิปเอ๋ย เราอยู่กับท่านมานานเพียงนี้แล้ว ท่านยังไม่รู้จักเราอีกหรือ ผู้ที่เห็นเราก็เห็นพระบิดาด้วย ท่านพูดได้อย่างไรว่า โปรดทำให้พวกเราได้เห็นพระบิดาเถิด ท่านไม่เชื่อหรือว่า เราดำรงอยู่ในพระบิดา และพระบิดาทรงดำรงอยู่ในเรา วาจาที่เราบอกกับท่านทั้งหลายนี้ เรามิได้พูดตามใจของเรา แต่พระบิดาผู้สถิตในเราทรงกระทำกิจการของพระองค์ ท่านทั้งหลายจงเชื่อเราเถิดว่า เราดำรงอยู่ในพระบิดา และพระบิดาก็ทรงดำรงอยู่ในเรา หรืออย่างน้อยท่านทั้งหลายจงเชื่อเพราะกิจการเหล่านี้เถิด เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่เชื่อในเราก็จะทำกิจการที่เรากำลังทำอยู่ด้วย และจะทำกิจการที่ใหญ่กว่านั้นอีก เพราะเรากำลังจะไปเฝ้าพระบิดา สิ่งใดที่ท่านทั้งหลายขอในนามของเรา เราจะทำสิ่งนั้น เพื่อพระบิดาจะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ในพระบุตร ถ้าท่านทั้งหลายขอสิ่งใดในนามของเรา เราจะทำให้
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เปาโลกับบารนาบัสดูเหมือนประสบความสำเร็จในการประกาศพระวาจาพระเจ้า ในศาลาธรรมที่อันทิโอก เพราะตัวบทข้อ สี่สิบสอง กล่าวว่า ขณะที่เปาโลและบารนาบัสออกจากศาลาธรรม ประชาชนขอร้องเขาให้มาพูดถึงเรื่องนี้อีก ในวันสะบาโตต่อไป ก็แสดงว่าผู้ฟังรู้สึกติดใจและอยากฟังอีก ยิ่งกว่านั้นเมื่อการประชุมจบแล้วประชาชนก็ยังเดินคุยกับเปาโลต่อไป ซักถามข้อข้องใจต่างๆ และเปาโลก็ตักเตือนพวกเขาให้มั่นคงอยู่ในพระสถานของพระเจ้า เปาโลกับบารนาบัสชื่นชมกับความสำเร็จได้ไม่นาน ก็ต้องเผชิญกับการต่อต้านและการด่าว่า ผู้ที่ทำการต่อต้านก็คือชาวยิวที่แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือชาวยิวที่พูดภาษาฮีบรู และชาวยิวที่พูดภาษากรีก เปาโลกับบารนาบัสกำลังอยู่ในดินแดนที่ชาวยิวส่วนใหญ่พูดภาษากรีกและมีความคิดค่อนข้างรุนแรง ดังนั้นพวกเขาจึงต่อต้านเปาโลกับบารนาบัสอย่างมาก สาเหตุสำคัญก็ไม่ใช่อะไรอื่นหรอกครับท่านผู้ฟัง ตัวบทก็บอกชัดๆว่า เมื่อชาวยิวเห็นประชาชนมากมายเช่นนี้ ก็เกิดความอิจฉาอย่างมาก จึงคัดค้านคำพูดของเปาโลและด่าว่าเขา นี่ก็เป็นเรื่องของมนุษย์ ชาวยิวเหล่านั้นรู้สึกอิจฉาที่ประชาชนให้ความสนใจกับเปาโลและบารนาบัสกันมากมาย พวกเขาดูเหมือนว่าหมดความหมายไปจึงเกิดความอิจฉา และผลที่ตามมาก็คือคัดค้านและด่าว่า ไม่เพียงแต่เท่านั้นพวกเขามีความฉลาดมาก ใช้วิธีการที่แยบยลเพื่อจัดการกับเปาโล โดยไปยุยงบรรดาสตรีชั้นสูงที่เลื่อมใสในศาสนายิวและบรรดาผู้นำของเมืองให้เบียดเบียนเปาโลและบารนาบัส และขับไล่ทั้งสองคนออกไปจากดินแดนของตน บรรดาสตรีเหล่านี้ก็มาจัดการกับเปาโลและบารนาบัส เปาโลประกาศให้พวกเขาทราบว่าการที่พวกเขาไม่ยอมรับพระวาจาของพระเจ้าไม่ใช่โทษของท่านทั้งสองที่ประกาศข่าวดีกับคนต่างศาสนา ข่าวดีที่ท่านมีท่านได้นำไปประกาศแก่ชาวยิวก่อน แต่เนื่องจากพวกเขาไม่ยอมรับเปาโลกับบารนาบัสจึงไปหาคนต่างศาสนา และก่อนที่ท่านจะจากเมืองนั้นไป เขาทั้งสองจึงสะบัดฝุ่นจากเท้าเป็นเครื่องหมายตัดความสัมพันธ์แล้วเดินทางต่อไปยังเมืองอิโคนิยุม ถามว่าเปาโลกับบารนาบัสเสียใจไหมที่งานของพวกเขาต้องประสบกับความล้มเหลว คำตอบก็คือพวกเขาไม่เสียใจแต่มีความชื่นชมและได้รับพระจิตเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมดังที่มีกล่าวไว้ในข้อห้าสิบสอง ที่ศิษย์ทั้งสองไม่เสียใจเพราะพวกเขาไม่ได้ดูว่างานประกาศของเขาประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จ หน้าที่ของพวกเขาคือทำการประกาศ ไม่ได้มุ่งความสำเร็จ แต่ผลที่ออกมาคือชาวยิวไม่สนใจ ส่วนคนต่างศาสนากลับมีความสนใจเป็นอย่างมาก ท่านจึงไปประกาศให้กับพวกเขา สมเด็จพระสันตะปาปานักบุญจอห์นปอลที่สองเคยตรัสว่า มีหลายคนที่เชื่อในพระวาจาของพระเจ้า แต่ก็มีหลายคนไม่เชื่อ สมเด็จพระสันตะปาปาเน้นว่าเราไม่ต้องวิตกกังวลกับคนที่ไม่เชื่อ แต่ให้เราสนใจคนที่เชื่อ ให้เอาใจใส่และประกาศให้พวกเขารู้ แต่นี้ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจที่พระสันตะปาปาทรงมอบให้แก่เรา แต่ก่อนเรามีความคิดว่าเราจะต้องประกาศเพื่อให้มีการกลับใจมากๆ แต่พระสันตะปาปาทรงยอมรับความจริงว่าการเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นเรื่องของเสรีภาพของแต่ละบุคคล ไม่มีใครบังคับใครให้เชื่อได้ ดังนั้นสำหรับบุคคลที่เชื่อก็ให้ส่งเสริมหล่อเลี้ยงและประกาศพระวาจาแก่เขา จงสนใจทำในเรื่องนี้ และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้รับจากพระวาจาของพระเจ้าในบทอ่านที่หนึ่งวันนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิดอาเมน